วันนี้เก็บเยอะไหมเฮียโอ๊ะ
ก็ ไม่
พอได้ขาย
พอได้ขายครับแต่ดูเพื่อจัดชุดไปวาง
อืม อันนี้ก็
วางหน้าบ้านแป๊บเดียวก็หมด
เอ่อ อันนั้นคือยอดตรงนั้นก็คือสามารถ ต้มจิ้มได้เลยใช่ไหมครับเฮียโอ๊ะ
ต้มจิ้มได้เลยครับต้มจิ้มได้เลย
อ๋อ เฮ้ยได้เก็บของขายเนี่ยมันมีความสุขนะ
<laughs> ครับอันนี้ลูกมันเพิ่งออก
อืม อืมมีทั้งดอกมีทั้งใบมีทั้งยอด
ครับผม
ตัดแล้วคือเขาไม่ตายใช่ไหมเราตัดอย่างนี้
ไม่ตายครับนี่ตัดแล้วผมผมให้บ่าวพงดูว่า
ครับ
รอยตัดที่แล้ว
อ่า
นี่นี่นี่คือ นี่คือรอยตัดที่แล้วมันก็ออกมาอย่างนี้เห็นไหมนี่
โอ้
นี่รอยตัดที่แล้ว
ครับ
ผมผมจะให้ดูรอยต่อ
อืม
อันนี้อันนี้รอยตัดที่แล้วตัดที่แล้วปุ๊บมันก็ออกมาใหม่
อ่า อื
นี่นี่อันนี้มันจะออกมานี้
ม ครับ
อันนี้รอยตัดพอตัดตรงนี้มันก็มาออกตรงนี้
อ๋อ
ก็เหมือนเหมือนองุ่นนะครับ
ครับ
เหมือนองุ่น
เหมือน เหมือนเถาวัลย์ทั่วไปเนาะ
ครับ
ครับ
นี่บ่าวพงมาดูยอดคือการตัดยอดขาย
อืม
ยอดคนคนส่วนหนึ่งเขาต้องการทานยอดเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าใบใบเนี่ยมันจะอร่อยขมอำลำเลย
อืม
ใบพวกนี้ยังกินได้เนี่ยใบพวกนี้
ครับ ยาเป็นผมเป็นยานะ
ขมเป็นยาครับ
อ๋อตัดอย่างนี้เลยเนาะ
ครับผม บางคนก็บอกว่าไม่กล้าตัดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาผลต่อลูกผมว่าไม่ใช่หรอกครับ
อืม ตัดไปเลยเนาะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่เนาะ
ตัดไปเลยครับไม่ต้อง เดี๋ยวมันแตกใหม่ครับ
ครับ ครับผมใครที่เอ่อขอบคุณทุกท่านนะครับ เอ่อก็ถามว่ากิ่งเท่าไหร่ครับพี่โอ
เอ่อกิ่งกิ่งผมไม่ได้ขายครับแต่ว่า
อ่ากิ่งไม่ได้ขาย
ผมจะชำเป็นต้นพร้อมปลูกเลย
ต้นพร้อมปลูกนะครับคุณ
ครับเพราะว่าการส่งกิ่งไปผมกลัวกว่าจะถึงแล้วก็เดี๋ยวท่านทำไม่ติดพอทำไม่ติดก็
มีปัญหาอีกเนาะ
มันก็จะมีปัญหาอีก
ครับ
ผมอยากอยากเอาไปก็ปลูกได้เลยเฮียโอก็ไม่ได้ขายแพง
อืม ครับ
นะครับ
ต้นต้นเท่าไหร่ครับโอ้บอกเขาหน่อย
อ่าตอนนี้อ่า อ่า ร้อยสามสิบ รวมจัดส่ง
ร้อยสามสิบรวมจัดส่ง
ครับผมแต่ว่าอ่าถ้าถ้าไม่รวมจัดส่งก็คือร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียวมารับถึงที่ได้เนาะ
อ่ามารับถึงที่ก็ร้อยเดียวครับ
ครับผมก็
ครับ
จัดส่งเป็นแบบไหนใส่ตะกร้าเลยครับ
อ่าใส่ตะกร้าครับ
อุ้ยตะกร้าก็รอดแล้วยี่สิบบาทแล้วนะ
ครับครับนี่บ่าวพงมาดูว่า
ครับ
อ่ารอยที่เราตัด
อืม
เที่ยวที่แล้วเราตัดยอดตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ตัดยอดตรงนี้
อืม
ไอ้ดอกดอกลูกทางนี้ก็ยังอยู่เนี่ย
อืม
ประมาณนี้คนจะชอบมากครับ
ครับโอ้ประมาณเล็กๆนะพอพอดีคำอ่ะเนาะเฮียโอเนาะ
ครับ พอดีคำครับ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น นี่ เดี๋ยวจัดชุดถ้ามีลูกเราก็เก็บลูก
อืม อืม
อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ยังอ่อนนะครับ
อืม
ยังอ่อนแต่ว่า เราจิกดูนิดเดียวเราก็รู้อันนี้แก่แล้วพอดีเก็บไม่ทัน
อืม ครับเดี๋ยวลูกจะแก่เดี๋ยวผมเสร็จผมเดี๋ยวเก็บไป
อ่า
ต้มอีก
ครับ
เอาวันนั้นเอาเฮียโอแบ่งเอาไปให้โอ้แบ่งได้สามคน มีคนติดใจเลยโอ้บอกว่า ยี่สิบเอ้เกิดมายังไม่เคยกินผักสาบเลยบอกเออเอาไปกินเลยมัน
อ๋อเหรอ โอเค
แบบว่าโหพอไปถามว่าติดใจเลยแบบ มันมีความมันมาก
มันครับมัน
เนื้อมันจะมันนะครับกินแบบ
เนี่ยข้างล่างข้างล่างเฮียโอปลูกไอ้อีออมปลูกมาสามปีแล้วครับ
อืม อีออม
ครับเก็บขายแล้วก็เก็บอ่าชำชำขายหน้าบ้านอ่ะ
อืมใคร
มี
ใครสนใจก็ทักมาเลยครับ
ครับ
จริงๆอ่ะมันไม่แก่นะครับเวลาเราต้มไปมันอ่อนนะเฮีย
มันครับมันตรงนี้มัน
มันนะ มัน คือเวลาเราจับมันอาจจะแข็งเวลา เราเนี่ยครับเหมือนเรา เราจับดูแล้วมันแข็งนะจริงๆมัน พอไปต้มปุ๊บมัน มัน อ่อนมันนุ่มมันแบบกินแบบกรุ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 บอย่างเงี้ยเหมือน
ครับ
เพราะว่าผมไปจิ้มต้มจิ้มวันนั้นโอ้โหแบบ แม้แต่ไอ้เครือมัน <laughs> ไม่เหลือ
<laughs>
ยิ่งช่วงนี้กินคู่กับผักหวานด้วยนะโหแบบ
เป็น ครับผมของป่าหายาก
อืม ก็เมื่อก่อน
นี่เราเก็บแบบนี้เห็นไหมนี่
ครับ อืม
อันนี้นี่คืออ่อนฮะอ่อนเราจิกได้เนี่ยเพราะว่าจิกได้เล็บเข้าได้ก็คือถือว่าอ่อนเนี่ย
อืม ครับ ครับอืม
ครับต้มใบ ลองแซ่บ
เมื่อก่อนเราจะเก็บผักหวานถ้าเราเจอผักอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าโบนัสนะครับ มันหายากนะครับมันคนแก่เมื่อก่อนเขา หากันโห
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูผักหวานเฮียโอ
ครับ
หวานเฮียโอเฮียโอมีต้นพันธุ์จำหน่ายด้วย
อืมผักหวานนี่ครับ
ผักหวานครับ
โหใครที่สนใจผักหวานก็ทักมานะครับ
ครับผมครับ ผักหวานเฮียโอเอ่อจะมี เอ่อพร้อมพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงคือ
เขาใช้ดินอะไร ชำกิ่งครับผมลองชำกิ่ง เน่าเลยฝากถามหน่อยครับ
ผักสาบใช่ไหม
ครับผม
อ่า อดีตผมเป็นเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเรานึกว่าดินไม่สำคัญความจริง การชำผักสาบเนี่ยดินสำคัญมาก
ครับ
เฮียโอเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าตรงนี้จะพูดก่อนก็คือเฮียโอจะใช้ดินถ่านครับดินถ่าน
ใช้ดินถ่าน
ดินถ่านดินที่เขาเผาถ่านนี่แหละครับ
โอ้
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูเนาะเดี๋ยวตัด
ครับ
ตัดของขายก่อน
อ่าตัดของขายก่อน <laughs> ดินเผาถ่านครับดินเผาถ่าน
อืม
นี่ ดินเผาถ่านเพราะว่าดินเผาถ่านเนี่ยมันมันไม่มีดินอะไรก็ได้ที่ไม่มีปุ๋ยอ่ะพูดง่ายๆดินอะไรก็ได้ที่มันไม่มีส่วนผสมของปุ๋ยอยู่เลย
เฮ้ เอามาชำเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เอาจริงๆครับ
ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
อ่าคือการชำต้นไม้อ่ะ
ครับ
บ่าวพงต้องเข้าใจว่า ถ้ามีปุ๋ย ปุ๋ยมันทำให้อ่ารากเน่า
อืม
ปุ๋ยก็คือเหมือนอาหารคนอ่ะ อาหารคนนี่ถ้า ถ้าถ้าเด็กๆเนี่ยต้องกินอาหารเหลวเป็นอาหารที่สามารถย่อยได้
ครับ อ
เออืแต่ทีนี้
ม
ถ้าเป็นเป็นเป็นพืชมันก็ต้อง ต้องเป็นอะไรที่ไม่มีปุ๋ยเพราะมีปุ๋ยมันทำให้รากเน่า
อืม
เออมันทำให้เอ่อ รากเนี่ยย่อยสลายพอโผล่มา แป๊บหนึ่งมันก็ ทำให้รากเน่าครับ
ครับ อืมเดี๋ยวจัดเซตนะครับ เรา เนี่ยครับว่องไวมากนะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์สดมา
เนี่ยครับ สามสิบบาทก็ประมาณนี้
โอ้ยสามสิบบาท
ครับผม
สามสิบบาทนี่ได้เยอะนะพี่โอนี่
ครับผม ก็ก็ถือว่าให้เยอะอันนี้ทั้งหมดนี้ผมแบ่งได้ประมาณอ่า
อืม หนึ่งร้อย
เก้าสิบบาทครับเก้าสิบบาทเห็นไหม
เก้าสิบบาท
อันนี้อีกชุดหนึ่งแล้วก็ลูกมัน
อ๋อ อืม
นี่จะใส่ประมาณนี้
คือได้แล้วอันนี้คือจุดนี่นี่ได้ได้แล้วหนึ่งร้อย
ครับผมหนึ่งร้อยบาท
อืม
ครับนี่
ชุดละสามสิบบาทเองถือว่าถูกมากนะครับ
ครับนี่
ก็คือวันวันแต่ว่าของเฮียโอ๊ะนะคือเอ่อเขาเขาขายรวมเนาะทั้งผักไปทั้งยอดทั้งลูกนะครับ
ครับผมนี่
อืม
ปกติในเมืองแค่นี้ก็ยี่สิบบาทแล้วแค่กอง
ครับ
ก็จะใส่แบบนี้
อุ้ย อืม อืม
อันนี้เราทำตัวอย่างให้ดูว่า
อืม
อ่าวิธีการขายของเอโอทำยังไง
อืม
นะครับ คืออย่างนี้ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่อะถ้าถ้าเอา แยกยอดไปขายอ่ะ
อืม
มันจะขายไม่ค่อยดีเขาจะได้ผสมผสานมีทั้งยอดทั้งดอกทั้งลูก
อืม อืม
เป็นไง
อันนี้เราถ้าเราสั่งเอ่อส่งออนไลน์นี่ได้ยังไหมโอ
เอ่อส่งออนไลน์มันมีปัญหาเรื่องเอ่อถ้าลูกก็ได้แต่ว่าถ้ายอดเนี่ยมันมีปัญหายอดมันจะช้ำ
ครับ อ๋อยอดมันจะช้ำ
ต้องส่งส่งไอ้รถเย็นเขาเรียกอะไร อะไรนะนิ่มนิ่มอ่ะ
นิ่มอ๋อ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกนั้นได้ใช่ไหม
ลูกได้ครับลูกได้ลูกประมาณสามสี่วันก็ยัง
อืม
โอเคอยู่
อืม
นี่แหละครับชุดละสามสิบแล้วครับมีทั้งยอดทั้งลูกทั้งใบนะครับ
อืม
เนี่ยโดยเฉพาะใบประมาณเนี้ยอร่อยมากครับเนี่ย
ครับอ๋อต้มเนาะ
ครับเวลาต้มแล้วก็รูดออกมานะครับ นี่คือ เนี่ยเวลาเราตัดก็ตัดตัดมาทั้งยอดนี่มันติดลูกติดอะไรมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืมอืม
เนี่ยให้ดูนี่คือ เราตัดอย่างนี้เลยนี่
อืม
อันนี้ยังอ่อนนะครับยังอ่อน
ครับ
ยังอ่อน
อืม
วิธีการเช็คดูว่ามันอ่อนหรือแก่เราเอานิ้วจิกนิดเดียวจิกถ้ามันจิกเข้าก็แสดงว่า
อืม
อ่ามันยังอ่อนนะครับนี่
อืม
นี่เก็บแค่นี้ก็ได้แล้วร้อยหนึ่งนะครับเนี่ย
ครับ
อันนี้คือ
ได้แล้วร้อยหนึ่งเนาะ
เนี่ยไปวางแป๊บเดียวหมด
<laughs>
<laughs> ตามไปดูก็ได้ไปวางแป๊บหนึ่งถ้าคนเห็นก็แป๊บเดียวหมดครับ
เออ ครับ ใครก็อยากทานนะตอนนี้เนาะ
เออ ครับ